สาวเมย์เฟื่องอารมณ์ยอมใจอ่อนกลับมาคืนดีกับคาสโนวาตัวจริงพี่หนุ่มกรรชัย หลังจากเกิดเรื่องเป็นข่าวโด่งดัง เจอสาวเมย์ทั้งทีก็ต้องสอบถามให้รู้กันเลยว่าใจอ่อนจริงหรือเปล่าค่ะ
ก็ยังดูๆแบบคือมันเหมือนกับว่าไงอะคะ กรณีพี่หนุ่มคือเมย์กับเขาคบกันมานานนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ่อมีเรื่องที่ต้องคุยกันมีเรื่องที่ต้องเอ่อพูดคุยกันอะไรอย่างนี้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถามว่าเอ่อ ต่อไปอย่างเงี้ยยังไม่ทราบแล้วก็ใจอ่อนอะไรก็ยังยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่กล้าฟันธงหรอกเพราะว่าอนาคตเรายังไม่รู้อะไรอยู่แล้วพูดไปเดี๋ยวแบบไม่ใช่ก็อาจจะใช่หรือใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ฉะนั้นก็ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าเออดูไปเรื่อยๆดีกว่าอะไรเมย์ว่าความเมย์ว่าการการที่เขาคุยกับเมย์คือไม่ได้การง้อนะเมย์ว่าเหมือนการพูดคุยกันความผูกพันที่มีการพูดคุยกันมากกว่าที่เรียกว่าง้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ยังออกลูกกักตอบไม่เต็มปากอยู่ แล้วอย่างนี้ถ้าจะมีหนุ่มๆคนอื่นมาลองยื่นใบสมัครขายขนมจีบบ้างล่ะคะ จะมีโอกาสหรือเปล่า
เมย์ไม่เคยปิดโอกาสนะคะตั้งแต่เหตุการณ์แบบว่าที่กับพี่หนุ่มอะค่ะก็เปิดมาเรื่อยๆแต่ว่าเมย์เป็นคนไม่ค่อยเจอใครอะค่ะก็ทำงานเสร็จก็กลับไม่ค่อยได้ออกไปไหนจริงๆแล้วเพื่อนๆก็ไม่ไม่ค่อยอยากแนะนำอะไรใครให้เท่าไหร่เพื่อนๆบอกว่ามันก็คือเป็นดวงเจอก็เจออะค่ะไม่อยากเขาไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่
แล้วเจอแต่เรื่องวุ่นๆแบบนี้มาตลอดไม่รู้ว่าสาวเมย์จะรู้สึกเข็ดกับผู้ชายเจ้าชู้บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เข็ดค่ะจริงๆแล้วเป็นคนชอบผู้ชายเจ้าชู้นะคะ